สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อสอนการใช้งานระบบบันทึกจับกุมออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระบบบันทึกจับกุมออนไลน์เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ผ่าน พี ซี คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป หรือจะใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้ แจ้งก่อนครับว่า ระบบบันทึกจับกุมออนไลน์ตัวนี้เป็นการทำบันทึกจับกุมแทนบันทึกจับกุมออฟไลน์ที่เราทำงานผ่าน Microsoft Word กันนะครับ จะไม่ใช่การนำข้อมูลบันทึกจับกุมเก่ามากรอกข้อมูลซ้ำเพราะมันจะทำให้เกิดการทำงานซ้ำซ้อน เริ่มมาให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่เว็บ เอ็น เอส บี คิว ดรักส์ ดอท คอม พอมาถึงหน้านี้สำหรับผู้ที่มี ไอ ดี User อยู่แล้วสามารถล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยทันที แต่ถ้าคนที่ยังไม่มี User ไอ ดี ให้ไปกดที่สมัครที่อยู่ล่างจอครับ เมื่อเรามาที่หน้าสมัครเข้าใช้งานระบบ สิ่งที่ผู้ใช้งานต้องกรอกมีอยู่ทั้งหมด แปด อย่าง คือเลขบัตรประชาชน ซึ่งต้องเป็นเลขบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้น ยศ ชื่อ นามสกุล อีเมล สังกัดหน่วยงานที่ผู้ใช้งานอยู่ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์จะใช้สำหรับไว้รับ โอ ที พี ที่ผู้ใช้งานจะต้องมากำหนด พาสเวิร์ดเองในการใช้งานอีกทีทีหลัง แล้วก็ต่อมาจะเป็นเอกสารยืนยันตัวตน ซึ่งเอกสารยืนยันตัวตนจะต้องมีรูปบัตรประชาชนและรูปบัตรข้าราชการ สอง อย่าง ถ้าไม่มี สอง อย่างนี้จะไม่สามารถใช้งานระบบนี้ได้นะครับ เมื่อผู้ใช้งานได้ทำการล็อกอินเข้ามาแล้วครับผม ให้ผู้ใช้งานไปที่ระบบบันทึกจับกุมตร ระบบจะนำผู้ใช้งานมาสู่หน้ารายงานข้อมูลบันทึกจับกุม ที่จะแสดงถึงรายงานข้อมูลบันทึกจับกุมทั้งหมด ที่ผู้ใช้งานได้ทำการบันทึกลงไปในฐานข้อมูล และรายงานข้อมูลตัวนี้จะแสดงแค่ตามสังกัดหน่วยงานที่ผู้ใช้งานอยู่เท่านั้น อีกทั้งผู้ใช้งานยังสามารถกดเลือกดูบันทึกจับกุมตามวันที่ที่จับกุม แล้วก็ตามชื่อผู้ต้องหาโดยสามารถกดค้นหาได้เลยทันที หากผู้ใช้งานต้องการทำบันทึกจับกุมใหม่ ให้ผู้ใช้งานไปกดที่เพิ่มบันทึกจับกุมทางด้านขวาบน ในหน้าบันทึกจับกุมตัวนี้ครับ ถูกออกแบบมาให้ผู้ใช้งานทำงานได้อย่างง่าย และมีฟังก์ชันในการอำนวยความสะดวกในการใช้งาน และด้วยการที่ระบบรองรับการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต ผู้ใช้งานจึงสามารถใช้ฟังก์ชันการพิมพ์ด้วยเสียง อีกทั้งตัวระบบยังมีการจดจำข้อมูลที่พิมพ์อัตโนมัติ แม้ผู้ใช้งานจะยังไม่ได้กดบันทึก ซึ่งจะปรากฏอยู่ทางด้านขวาบนของจอเป็นปุ่มสีเขียว เรามาที่ส่วนแรกกันเลยครับ ในหัวข้อหน่วยงาน หัวข้อหน่วยงานจะแสดงตามที่ผู้ใช้งานสังกัดหน่วยงานอยู่ หรือผู้ใช้งานจะสามารถพิมพ์ค้นหาเลยก็ได้ สถานที่ทำการบันทึก สถานที่ทำการบันทึกผู้ใช้งานสามารถพิมพ์ได้อย่างอิสระ วันเดือนปีที่บันทึกผู้ใช้งานสามารถพิมพ์ลงไปก็ได้ หรือจะเลือกจากตัวฟังก์ชันเสริมที่เป็นปฏิทิน จะเป็นตัวกำหนดเวลา ก็สามารถทำได้ สถานที่จับกุม แขวงตำบล แขวงตำบลผู้ใช้งานสามารถพิมพ์ค้นหาได้จากคำแค่ไม่กี่คำ หรือจะเป็นจากเลขไปรษณีย์ก็สามารถทำได้ สถานที่จับกุมเพิ่มเติม อันนี้จะเป็นส่วนเสริมให้ผู้ใช้งานพิมพ์รายละเอียดเพิ่มเติมของสถานที่จับกุมลงไป ต่อมาครับในส่วนของชุดอำนวยการจับกุมและชุดจับกุมครับผม สองส่วนนี้ทำงานเหมือนกันนะครับ ผู้ใช้งานสามารถพิมพ์ชื่อชุดอำนวยการจับกุมลงไปได้เลย เช่นเดียวกันกับสามารถใส่รายชื่อบุคคล และก็รายชื่อผู้บังคับบัญชาลงไปผ่านช่องด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ผู้ใช้งานต้องการที่จะบันทึกชื่อชุดอำนวยการจับกุม เพื่อไว้ใช้ในงานถัดไปหรือว่าใช้ในการทำบันทึกจับกุมครั้งหน้า ผู้ใช้งานสามารถกดบันทึกที่อยู่ทางด้านขวาของจอได้ครับ อยู่ที่ปุ่มบันทึก เมื่อผู้ใช้งานกดบันทึกไปแล้ว ระบบจะขึ้นทางด้านขวาบนว่าได้ทำทำการบันทึกจัดเก็บแล้วเรียบร้อย และผู้ใช้งานจะสามารถโหลดกลับมาใช้ได้โดยการกดคำว่าโหลด แล้วก็กดเลือกที่ชื่อนั้นๆ ระบบจะทำการคีย์ข้อมูลลงไปในชื่อชุดอำนวยการจับกุมแล้วก็ชุดจับกุมนั้นทันทีครับผม และถ้าหากผู้ใช้งานต้องการที่จะเพิ่ม เพิ่มรายชื่อชุดอำนวยการจับกุม เพิ่มรายชื่อชุดจับกุมลงไป ผู้ใช้งานสามารถกดที่คำว่าเพิ่มรายชื่อลงไปได้เลยนะครับ ที่อยู่ทางด้านขวาเป็นปุ่มเงิน และถ้าหากไม่ต้องการแล้วก็สามารถกดกากบาทลบทิ้งได้นะครับ ต่อมาครับในส่วนของผู้ต้องหาครับ ผู้ต้องหาตรงนี้เมื่อผู้ใช้งานกดเข้ามาแล้ว ในกรณีที่มีผู้ต้องหามากกว่าหนึ่งคน ผู้ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มรายชื่อผู้ต้องหาลงไปได้นะครับ โดยการกดสีฟ้าที่เขียนว่าเพิ่มชื่อผู้ต้องหา จะเพิ่มเข้ามากี่คนก็ได้นะครับแล้วแต่ที่ผู้ใช้งานจะต้องใช้ เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว ข้อมูลที่ต้องกรอกเกี่ยวกับผู้ต้องหาจะมีตั้งแต่เพศคำนำหน้า ชื่อนามสกุล อายุ สัญชาติ เลขบัตรประชาชนที่ต้องเป็นเลขบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะครับ ที่อยู่แขวงตำบลนะฮะ หลังจากที่ผู้ใช้งานใส่ข้อมูลผู้ต้องหาเสร็จแล้ว เราจะมาดูที่ในส่วนของกลาง ของกลางจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างครับผม ซึ่งได้แก่ยาเสพติด ยานพาหนะ อุปกรณ์สื่อสาร บัญชีธนาคาร ถ้าเป็นของกลางอื่นๆ อย่างเช่น อาวุธปืน เป็นต้นนะครับ ของกลางพวกนี้จะอยู่ในรายการของกลางอื่นที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ เรามาดูในส่วนของของกลางที่เป็นยาเสพติดกันครับ ของกลางยาเสพติดจะมีเลือกได้ตั้งแต่ประเภทของยาเสพติดก็คือประเภทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็ชื่อยาเสพติด ซึ่งชื่อยาเสพติดจะไปสัมพันธ์กันกับการที่เราเลือกประเภทยาเสพติดไว้ ถ้าเราเลือกยาเสพติดประเภทที่หนึ่ง รายชื่อของกลางที่เป็นยาเสพติดก็จะขึ้นมาตามยาประเภทนั้นๆครับ ต่อมาครับผมในส่วนของจำนวนยาเสพติด ผู้ใช้สามารถกดเลือกหน่วยได้เป็นตั้งแต่กรัม เม็ด กิโลกรัม และใบ ต่อมาครับในส่วนของข้อกล่าวหาครับ ข้อกล่าวหาเมื่อผู้ใช้กดเพิ่มข้อกล่าวหาเข้าไป ในกรณีที่มีผู้ต้องหามากกว่าหนึ่งคน แล้วเป็นข้อกล่าวหาเดียวกัน ผู้ใช้งานสามารถกดบรรยายข้อกล่าวหาลงไปได้เลยทันทีผ่านช่องบรรยายข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีผู้ต้องหามากกว่าหนึ่งคน แล้วเป็นข้อกล่าวหาที่แตกต่างกัน ให้ผู้ใช้งานกดที่กดที่เพิ่มข้อกล่าวหา แล้วก็ไปที่เลือกผู้ต้องหาแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ใส่ข้อกล่าวหาเข้าไปคำให้การผู้ต้องหาครับคำให้การผู้ต้องหาผู้ใช้งานสามารถทำได้เหมือนกันกับข้อกล่าวหาเลย ก็คือกดเลือกผู้ต้องหาแล้วก็ใส่คำให้การลงไปได้ครับ ต่อมาครับในส่วนของพฤติการในการจับกุม ในส่วนของพฤติการนี้ผู้ใช้งานสามารถพิมพ์พฤติการลงไปได้เลย จะไม่มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมพิมพ์ได้อย่างอิสระเลยครับ การแจ้งสิทธิผู้ต้องหา การแจ้งสิทธิผู้ต้องหานะครับ จะมีด้วยกันตั้งแต่กรณีผู้ใหญ่เยาวชน แล้วก็กรณีข้อหายาเสพติด หากบันทึกจับกุมนั้นๆเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ให้ผู้ใช้งานกดเลือกที่กรณีข้อหายาเสพติดด้วยนะครับ และถ้าเป็นกรณีของเด็กและเยาวชน เมื่อผู้ต้องหากดลงไปที่กรณีเด็กเยาวชน จะมีส่วนเสริมขึ้นมาให้ผู้ใช้งานได้กดเลือกเพิ่มด้วยครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็นจำนวนลงลายมือชื่อผู้ร่วมจับกุม หลังจากที่ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลเสร็จหมดแล้วครับ หากต้องการดูไฟล์ตัวอย่างที่เป็นในรูปแบบของไฟล์ Word ผู้ใช้งานสามารถกดไปที่ Export Word ครับ ระบบจะทำการสร้างไฟล์ Word ขึ้นมา ซึ่งเมื่อผู้ใช้งานเปิดขึ้นมาแล้วมันก็คือ Word ปกติเนี่ยครับ ที่เราสามารถแก้ไขแล้วก็นำไป print out เพื่อไปใช้งานต่อได้ แต่ถ้าผู้ใช้งานต้องการที่จะแก้เนื้อหาที่อยู่ในระบบบันทึกจับกุมออนไลน์ ผู้ใช้งานจะต้องกลับมาแก้ที่ตัวระบบบันทึกจับกุมออนไลน์เท่านั้นนะครับ หลังจากที่ผู้ใช้งานตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วครับ แล้วต้องการจะบันทึกข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลบันทึกจับกุมออนไลน์ ผู้ใช้งานให้ผู้ใช้งานกดบันทึกข้อมูลการจับกุมครับ ระบบจะนำผู้ใช้งานกลับมาสู่หน้ารายการข้อมูล ซึ่งในหน้ารายการข้อมูลเหมือนที่เราบอกข้างต้น หน้านี้จะโชว์บันทึกการจับกุมทั้งหมดที่ผู้ใช้งานได้ทำการบันทึกลงไป ในฟังก์ชันเสริมต่างๆ จะมีไปตั้งแต่ Export ซึ่งการ Export จะเป็น Export ออกมาในรูปแบบของไฟล์ Microsoft Word ซึ่งจะ Export มา สอง แบบคือ หนึ่ง Export บันทึกจับกุม อย่างที่เราเห็นไปตอนแรกที่เป็น Export Word กับ สอง คือ Export มาเป็นบันทึกต่างๆ ในกรณีที่บันทึกการจับกุมนั้นๆเป็นเกี่ยวกับคดีข้อหายาเสพติด ให้ผู้ใช้งานกดไปที่ชื่อผู้ต้องหา แล้วกดไปที่ส่งแบบกหรือแบบขอ ระบบจะทำการส่งบันทึกจับกุมนั้นๆไปที่ระบบซักถามโดยอัตโนมัติครับ และถ้าต้องการจะแก้ไขบันทึกจับกุม เราสามารถกดที่รูปฟันเฟือง เพื่อเข้าไปกดแก้ไขรายละเอียดที่อยู่ในรายการนั้น แล้วกดบันทึกข้อมูลการจับกุมเข้าไปเพื่อเซฟทับเข้าไปอีกทีครับผม ถ้าหากต้องการที่จะลบข้อมูลบันทึกการจับกุมนั้นออก สามารถกดได้ที่ถังขยะสีแดง จะเป็นการลบข้อมูลบันทึกจับกุมนั้นออกไปครับ ส่วนสุดท้ายครับ ถ้าหากต้องการดึงข้อมูลจากบันทึกจับกุมนั้นๆ มาเพื่อเป็นต้นแบบทำบันทึกผู้ต้องหาใหม่ ให้กดที่รูปกระดาษสีแดงที่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ฟังก์ชันนี้จะไม่ใช่การแก้ไขบันทึกจับกุมเดิม แต่เป็นการดึงข้อมูลจากบันทึกจับกุมเดิมมาใช้ เพื่อเป็นต้นแบบทำบันทึกจับกุมผู้ต้องหารายใหม่ โดยเมื่อกดบันทึกแล้วจะเป็นการบันทึกการจับกุมฉบับใหม่ที่ไม่เซฟทับกับบันทึกจับกุมเดิมอย่างที่เห็นครับก็จะขึ้นเป็นรายการใหม่ขึ้นมาเลยจากตอนแรกที่มีห้ารายการสำหรับคลิปวิดีโอการสอนการใช้งานระบบบันทึกจับกุมออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ